วาทะมวยไทย คู่มวยมรณะที่คุณห้ามกระพริบตาเด็ดขาด คนเป็นโรคหัวใจห้ามดู อีกหนึ่งไฟของตำนานศึกวันทรงชัย ผมจะพาท่านย้อนอดีต ไปสู่ศึกวันทรงชัย วันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคม 2546 22 ปีที่ผ่านมา อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อสองนักชกกำปั้นมรณะโคจรมาเจอกัน ระหว่างจอมถีบสายฟ้าหนึ่งพิชิตศิษย์ยอดธงฝ่ายแดง กับทางด้านคู่ชก ซึ่งมีฉายาว่าจอมบั่นขา โชคนำชัย ต.ศิลาชัย หรืออีกชื่อหนึ่งไทย ต.ศิลาชัย เก๊กด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่าเป็นคู่มวยที่ผมบอกท่านแล้วว่า อย่ากระพริบตาเด็ดขาดเพราะทั้งคู่มีสิทธิ์ที่จะเช็คบิล ใครโดนก่อนมีสิทธิ์หลับก่อนแม่โชคนำชัยตั้งหลักอย่างแน่นพยายามถีบสกัดนะครับเรียกว่าพอรู้กิตติศัพท์บันขาสับขาเจาะยางไปแล้วหนึ่งทีครับเป็นยังไงเป็นการเช็คยางลมว่าหนึ่งพิชิตมีแฟบไหมยางมาดีไหมแม่เรียกว่าเป็นการทำการบ้านมาอย่างดีแม่จับไปอีกนะดอกที่สองแต่ดอกนี้ยังเข้าไม่ถนัดหนึ่งพิชิตว่าไงขยับขยับแม่คุณเตะเจาะยางมาผมไม่ต้องฮุกซ้ายโอ้โหแม่เข้าเต็มเต็มนะครับแต่เรียกว่าโชคนำชัยอาจจะฟิตซ้อมทำการบ้านนี้ยังไม่เท่าไหร่สับไปที่ครั้งที่3นี่ขาหน้าเหมือนเดิมครับยังไม่เปลี่ยนเป้าหมายครับถ้าโดนหนักๆโดนบ่อยๆย้ำที่เดิมชักไหมนะโอ้โหวันนี้เตะหัวไปอีกทีนึงซ้ายสลับแม่เรียกว่าเจ้าโชคนำชัยนี่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับเรียกว่าไฟนี้มารัดกุมปักหลักสู้พร้อมแลกแต่ก็ไม่ประมาททางด้านหนึ่งพิชิตครับขยับเข้าหาลูกถนัดคือถีบสายฟ้ายังไม่ใช้นะครับลูกไม้ตายท่าพิบไม้พิฆาตคือถีบยังไงทำให้คู่ต่อสู้สลบคู่ต่อสู้แพ้น็อกต้องติดตามชมกันครับนี่แค่ประเดิมยกแรกตอนนั้นยังลุ้นระทึกครับแม่ยังไม่ถนัดนะโชคนำชัยพยายามสับเตะหลอกล่อเพื่อให้เปิดการ์ดก่อนจะต่อยด้วยกำปั้นแต่ยังไม่ใช่มีเฉพาะแข้งกับหมัดช่วงจะแทงเข้าไปที่หนึ่งทีนะครับลิ้นปีหัวด้วยเข่าซ้ายโอ้โหเที่ยวนี้ไฟนี้โชคนำชัยแก้เกมไปฝึกปรือวิชาแทงเข่ามาด้วยล็อกลัดจับแม่หนึ่งพิชิตแก้เกมครับโชคนำชัยสอดหักรวบบอลแทงด้วยเข่าซ้ายไปหนึ่งทีครับเป็นการเบิกทางไว้ก่อนหนึ่งพิชิตว่าไงผลักออกไปโอ้โหแต่หนึ่งพิชิตถือว่านิ่งนะเรียกว่าเหมือนกับประกาศไปยังมวยรุ่นน้องว่าไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่โอ้โหนี่เตะขาต้องเตะแบบนี้ หมองูจะตายเพราะงูหรือเปล่าหนึ่งพิชิตสับไปทีเดียว โชคนำชัยตื่นจากภวังค์เหมือนกันนะครับหรือว่าไฟนี้จะง่ายไม่ง่ายครับโอ้โหหนึ่งพิชิตจิ้มไปลิ้มปีไปหนึ่งทีครับโชคนำชัยแก้ด้วยการดักแทงเข่าซ้าย เอาละครับวัดกันที่หัวใจครับ กำปั้นนะครับหัวใจใหญ่กว่าตับเนี่ย จะหยุดกำปั้นของคู่ต่อสู้ได้ไหม โชคนำชัยบอกว่าแหมถ้าถอยมากชักไม่ค่อยดีแล้วหมดยกแรกซะก่อนให้น้ำไม่ท่าเรียบร้อยติวเข้มครับ โชคนำชัยเปลี่ยนมาเป็นเน้นไปที่แข้งซ้ายเข่าซ้ายครับ เบิ้ลไป3ทีติดแล้วครับขยับขยับโอ้ยหนึ่งพิชิตจิ้มบนครับไม่สนแล้วครับไม่สนขาไม่สนเข่าครับจิ้มบนด้วยหมัดนะครับ1 2เตะโอ้โหหมัดขวาคว่ำไปนิดเดียวเรียกว่าเฉียวแบบว่าเส้นยาแดงครับโอ้โหเต็มปลายคางครับหล่นไหมไม่หล่นครับยังทนได้อยู่ยังปักหลักสับ หน้าขาเจาะยางแล้วก็ ล็อกคอแทงด้วยเข่าซ้ายขวาครับโชคนำชัยครับเรียกว่า ไม่ ขั้นค้ามหรือหวั่นเกรงกับกำปั้นหนึ่งพิชิตครับเรียกว่า ถ้าโดนหมัดต้องรีบประกบในทันทีนะเรียกว่าถ้าคืนโอ้โหสับไปอีกถ้ามัวแต่ตั้งรับมากไปอาจจะเสร็จหนึ่งพิชิตขยับเหมือนจะถีบกับไม่ถีบครับเก่งครับ โชคนำชัยตัดล่างแทงเข่าล็อกบนพยายามไล่แขนโอ้โหหนึ่งพิชิตฟันครับเรียกว่าเปิดด้วยหมัดแล้วก็ตามด้วยศอกสั้นเลยครับฟันเข้าไปครับ แม่ศอกโอ้โหโชคนำชัยเที่ยวนี้มาดีครับเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลแข้งมาสับศอกแทงโอ้โหมาชุดใหญ่เหมือนกันครับ แม่ทำให้หนึ่งพิชิตเนี่ยชักฉุนครับมา เข้ามาขยับเข้ามา โชคนำชัยแบบว่า แม่ยังไม่หลงกลขยับที่โอ้โหลูกถีบสายฟ้ากระเด็นติดเชือกครับ เอาละครับลูกถีบสายฟ้าที่รอคอยครับชัยนะครับพิษสงเป็นยังไงบ้างฮุกซ้ายเข้าไปครับ โอ้โห เรียกว่าตอนนี้โชคนำชัยเปิดตำรารับทุกแขนงแล้วหมัดขวาโดน เน้นๆโดนทุกเม็ดเหมือนกันครับแต่ยังทนได้ครับ เรียกว่าร้อนระอุนะครับแล้วก็เดือดทั้งคู่ครับเวทีนี้สนั่นเลยครับ มา โชคนำชัยบอกว่า ชักจะ ไม่ค่อยดีนะโดนหนักๆบ่อยๆเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเกมแล้วต้องเปลี่ยนแผนแล้วค้ำ กล้าต่อยไหมกล้าอะไรไหมไม่ ต่อยพลาดไปนิดเดียวครับเสียวไส้ติ่งเลยครับโชคนำชัยบอกต้องเล่นวงในซะละโอ้โหตรงนี้จำเป็นจะต้องปักหลักแรกครับ แม่เมื่อกี้ว่าถ้าตั้งรับมากๆเนี่ยมีสิทธิ์ลงไปกองอายะได้นะครับโอ้โหหนึ่งพิชิตนี่สมศักดิ์ศรีครับดีกรีแชมป์นะครับ ขยับขยับจิ้มบนจิ้มล่างครับ สัญลักษณ์ นิ่งมากครับนิ่งขึ้นเยอะเลยครับนะในยุคนั้นก็ถือว่าหนึ่งพิชิตเนี่ย ด้วยความศรัทธาต่อศึกวันทรงชัยครับจากมวยดุดันมาเป็นมวยผสมผสานกับค่ายมวยศิษย์ยอดธงครับลงตัวได้อย่างดีครับโอ้โหต่อยครับตัดขั้วหัวใจครับเสียดายครับอีกนิดเดียวโชคนำชัยอาจจะขยับหนีไม่ทันด้วย พยายามเตะสกัดนะครับถ้าจะสู้กับมวยหมัดต้องสู้เต็มตัวครับอย่าครึ่งกลางๆครับ แต่ว่าหนึ่งพิชิตเขามาแรงเหลือเกินครับไล่แค่โอ้โหโชคนำชัยบวกหมัดครับเป๋นิดนึงนะแต่ยังทนไหวทนไหวครับจิ้มบนจิ้มล่างชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ชุดใหญ่โอ้โหหนึ่งพิชิตต่อยถูกจุดแหมลูกถีบนี่พลาดไปนิดนึง บนล่างบนล่างหมดยกที่สอง น้ำเงินโชคนำชัยเปิดฉากมาจนล็อกในครับล็อกในตีบอกว่าอยู่นอกไม่ไหวแล้วผมเข่าซะดีกว่าเล่นวงในเตะซ้ายเข้าไปก่อน ขยับเตะขวาพยายามจะจับในครับจับยายแทงเข้าไปนะ แม่หนึ่งพิชิตเหมือนจะรู้ตัวครับไม่ให้จับฮุกซ้ายเข้าไปนิ่งมากครับ ฮุกซ้ายเข้าไปนะครับเรียกว่า ไม่อาจจะให้ยืดเยื้อได้เช็คบินได้จะเช็คบินง้างง้างต่อยไหมยังต่อยไม่ได้ครับเพราะว่าโชคนำชัยล็อกในแทง กลายเป็นสวมวิญญาณพนมทวนเล็กห้าพลังมวยเข่าแต่แล้วโอ้โหเตะเข้าไปโดนครับ โดนหน้าขาเบิ้ลแทงเบิ้ลแทงหนึ่งพิชิตว่าไงจอมถีบสายฟ้าว่าไงครับจะแก้เกมแบบไหนโดนชุดใหญ่แทงเข้าไปนะครับ ลูกถีบสกัดไว้ก่อนลูกถีบสกัด กลายเป็นว่าตอนนี้โชคนำชัยเปิดเกมบุกครับ โอ้โหหนึ่งพิชิตฟื้นแล้วครับต่อยบนล่างเต็มหน้าครับเต็มหน้าโอ้โหศอกโอ้โหคู่นี้แลกกันทีนี้ว่าลดหายใจต้นคอครับโอ้โหหนึ่งพิชิต ไล่แขนทู่แล้วครับแม่หักแทงแทง ไม่ว่าคุณจะมีเข่าไปเดี๋ยวผมก็มีเข่าโชคนำชัยหักแทงซ้ายเข้ามาขวางเตะ แม่แต่ไม่โดนครับหนึ่งพิชิตจิ้มบน เต็มหน้าครับบนล่างบนล่าง โชคนำชัยขยับเข้ามาหนึ่งพิชิตถีบโชคนำชัยจิ้มขวาฟันศอกขวา โอ้โหแลกหมัดครับใครดีใครอยู่อย่ากระพริบตาครับใครดีใครอยู่ครับ หมัดต่อหมัดโอ้โหโชคนำชัยแทงซ้ายหักแทงซ้ายเต็มเต็ม กล้องตรงนี้ตะโกนบอกครับหนึ่งพิชิตออกก่อนเลยอย่าตั้งรับลุยก่อนลุยก่อนนะครับอย่ารับเดือดลูกน้องได้ใจโอ้โหเต็มเต็มก็ตัดเข้าไปที่ท้องหนึ่งพิชิตขยับถอยมาก่อนหักศอกเข้าไปศอกแทงเข่าซ้ายตั้งกำแพงไว้ ตั้งกำแพงไว้โชคนำชัยแทงหนึ่งพิชิตต้องเปลี่ยนตำราครับมาเป็นโอ้โหมาเป็นมวยเข่าแทนครับตอนนี้เพราะโชคนำชัยมาดุเหลือเกิน ลุยยังโอ้โหโดนถีบหน้าครับนี่แหละครับจอมถีบสายฟ้าเริ่มทำงานแล้วครับไล่แขนโชคนำชัยตีเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายแหมรู้สึกว่าตอนนี้ต้องเปลี่ยนจากมวยหมัดมาเป็นมวยเข่าแทนโอ้โห หนึ่งพิชิตศอกต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าโอ้ชุดใหญ่ครับใส่หมัดติดๆครับไล่แขนโชคนำชัย แก้ด้วยหมัดแก้ด้วยศอกเตะขา หนึ่งพิชิตศอกโอ้โหคู่นี้ครับ หายใจไม่ทันครับโอ้ไม่รู้ดุขนาดนี้ดูไล่แขนฟัน โอ้โหคู่นี้ครับสมศักดิ์ศรีเปลี่ยนกันลุกกันรับโอ้โหตอนนี้โชคนำชัยโดนบ้างโดนบ้างโดนบ้างครับเป๋ครับเป๋ครับจะไปจับตีเข่าหนึ่งพิชิตจับทางต่อยบนต่อยล่างฮุก ซ้ายสองหมัดซ้อนครับค้ำค้ำต่อยโอ้โหโชคนำชัยต่อยบ้าง เปลี่ยนครับเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน ใครเดินโอ้โหมีศอกกลับครับโอ้โหศอกกลับปักบนซ้ายขวา เต็มหน้าครับสองหมัดซ้อนๆครับโชคนำชัยตีเข่าตีเข่าสกัดไว้เดิน หนึ่งพิชิต ไล่แขน จิ้มหมัด ไกลๆครับโอ้โหโชคนำชัยศอกขวาหนึ่งพิชิตเปิดตำราไม่ทันเหมือนกันปีกันไปปีกันมาคู่นี้โอ้โหหลายตลบครับหมดยกที่3ก่อนโอ้โหสุดๆไปเลยครับคู่นี้ครับ สงครามมันยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพมาขึ้นมาโชคนำชัยได้ติวเดินจับไหมครับไม่เล่นนอกครับเล่นใน มีแข้งซ้ายเบิกทางขยับขยับซ้ายแล้วขวาหนึ่งพิชิตไม่สนครับ จิ้มนะครับ1 2แล้วตามด้วยแข้งซ้ายขยับขยับโอ้หักศอกโอ้ยหนึ่งพิชิตโดนหมัดครับบอกแล้วว่าอย่ากระพริบตาครับพลาดท่านิดเดียวครับโดนหมัดของโชคนำชัยตรงๆครับกรรมการนับกรรมการนับโอ้โห เหลือเชื่อครับ เรียกว่าเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกครับ ตอนนี้ก่อนชกในต่างวิจารณ์ให้ โชคนำชัยเป็นฝ่ายที่จะมีโอกาสถูกน็อกก่อนแต่เหลือเชื่อว่าหมองูตายเพราะงูครับโชคนำชัยครับนึกว่าจะมาเข่าจับในช่วงที่ หนึ่งพิชิตกำลังไล่ถลุงไล่ต่อยปรากฏว่าโชคนำชัยต่อยขวาตรงๆหมัดเดียวครับโอ้โหหงายท้องฟาดไปเลยทำให้โชคนำชัยครับต.ศิลาชัยเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่4ชนิดที่เรียกว่า หักปากกาเซียนนะครับโอ้